อะไรครับ ตายครับหนึ่งครับ ไปเร็ว <laughs> ยาวมาวะ นี่ไง ว่าแล้ว ตาย โอ้โหแรง โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้เราก็มาเล่นเป็นโหมดวางบอมนะครับหนีจากโหมดมัมมี่มาเล่นวางบอมกันบ้างดีกว่านะครับ ก็กลัวคลิปมัมมี่ลงรัวๆแล้วทุกคนจะเอียนกันนะครับ ก็เลยมาเล่นวางบอมนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเกลียนบอมหมูแล้วกันนะครับ จะเรียกว่าเกลียนไหมเพราะว่าฝั่งนู้นมันก็เล่นได้อะ โอเค เรียกว่าเท่าเทียมกันแล้วกันนะฮะ เอ้ย ไปเป็นหมู หนึ่งตัว ตาย เออ มาดิ <laughs> เรื่องผมคนเดียวเหรอ ชิบหายละผมก็โอ๊ย แตก ชิบหายแล้วครับ ฝั่งนู้นมีบาเลตครับทุกคน งานเข้าเลยครับ <laughs> รีบวิ่งก่อนรีบวิ่งก่อน ไปยาวเลยครับ ง้างระเบิดหมูไว้ก่อนเลยครับจังหวะนี้ อะไรครับ ตายครับหนึ่งครับ ไปเร็ว <laughs> ยาวมาวะ นี่ไง ว่าแล้ว ตาย โอ้โหแรงโคตร โอเคครับ ไปครับ เก็บบอมกันดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขออนุญาตวางบอมนะครับผม เอ้า ชนะแล้วเหรอ ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ โอ้โห ต้องรีบวิ่งครับ เดี๋ยวโดนบาร์สุ่มนะครับ จริงๆบอมนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ บอมสีรูเหลืองนะครับ หรือว่าจะเป็น พวกบอมสีรูมันก็ดีนะ แต่ว่าผมเล่นบอมนี้ดีกว่า แป๊บนะครับ ผมว่าผมมีบอมเกียร์อีกบอมหนึ่งนะ หายไปไหนวะ ช่างมันแล้วกัน โอเค <laughs> ง้างระเบิดหมูมาก่อนเลยครับ ระเบิดหมูช่วยคุณได้ เรียบร้อยแตก <laughs> เขาเล่นบนระเบียงอะ ไอ้บอมเข่าบอมหัวกะโหลกผมไปไหนวะ นี่ไงนี่ไงบอมนี้บอมนี้ แรงพอๆบอมหมูเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับไป แต่ว่าเราจะเดินไปไหนเราต้องระวังว่ะฝั่งหนูแม่ก็มีของเกรียนเหมือนกันนะครับ ถ้าเสียงขึ้นจมูกหรือว่าอะไรเงี้ยต้องขออภัยนะครับพอดีไม่ค่อยสบายนะครับ ง้างระเบิดหมูอุ้ย ตาย เรียบร้อยครับ สวยครับผม ทำไมระเบิดหมูมันหลุดมือไปอะเมื่อกี้ มีว่าตรงนี้ ยิงเช็คไว้ก่อนอุ้ย โอ้คนนี้เขามีกันบอมหมอ โหดร้ายมากเลย <laughs> เซ็งมากเลยครับไม่มีกันบอม โอเคครับ มันมีวิธีสู้อยู่อ่ะน่าจะต้องปาระเบิดหมูไปก่อนแล้วก็เอาบอมและอัดมันอะไรเงี้ยนะครับถึงจะสู้ได้อะใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่มีกันบอมตอนเลี้ยงไง มันไม่ตายอ่ะ มาดีมาดีสู้นะเว้ย อุ้ย แตกเรียบร้อย ฝากด้วยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวแจ้งตำแหน่งเอาไปก่อนแล้วกัน ยาวหนึ่ง ไป let's go ลุย เอาละครับจังหวะนี้เขาเดินลุยแล้วครับ โอ้แต้มเรียบร้อยว่ะ แพ้บม่วง เฮ้ยแต่เพื่อนเราสู้ได้อยู่ ยังมีความหวังอยู่ครับจังหวะนี้ เอาไม่เก็บระเบิดหมูไว้ปลาศัตรูปลากันเองละจังหวะนี้ครับ ตัวนี้อยู่ระเบียงนะ ระเบียงระเบียง โอ้เรียบร้อยครับบินครับบอมม่วงผมไม่มีว่ะถ้าบอมม่วงผมมีนะผมบอกเลยนะมันเลยล่ะ มันผมเลยล่ะ โอเคครับ โห ปีกมันเริ่มเทิมเลยนะเฮ้ยฆ่าได้ปะเนี่ย สวย ฆ่าได้เฉยเลย อะไรนะครับเนี่ย ชึบชึบชึบ เงียนไว้ส่งเสียง อย่างปั่นเลยนะครับ เฮ้ย ตาย ตายโอ้โหตายสอง <laughs> เฮ้ย มาดิ มาดิ กล้ามาหรือเปล่ากล้ามาก็กล้ายิง ที่ฝ่ายแล้วระเบิดตก ถ้าผมมีระเบิดสูตรปลาไปตรงระเบียงได้นี่แบบบอกเลยว่าโคตรโกงเลย อุ้ย โอ้โหแตก แม่งมันแคมป์กันอยู่ตรงระเบียงอะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้จะสู้มันยังไงวะ แล้วมันยิงอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องเข้าโกไว้หน่อยมันวะ เฮ้ยอาจจะเฟี้ยวอยู่นะ เดี๋ยวลองแผนใหม่ดูแล้วกันนะครับตาหน้าเข้าโกไปยิงนะครับน่าจะได้นะผมว่า โอ้เดี๋ยวเพื่อนเราแตกโกด้วยเก็บบอมมาหนีเลยสวย ทำดีแล้วครับเพื่อน ไปวาง B ก็ได้นะครับ วาง A วาง B วาง B เออสวยนั่นแหละ วิ่งกลับมาวาง B ซะ นี่ถ้าผมไม่บอกเพื่อนเพื่อนก็คงแบบว่าไปยืนหน้าโกอยู่งั้นนะครับ ไม่วางเรียกนะ นั่นแหละสวยครับผม มาวางบอมเลย ในบอมมีใครเนียนมั้ยเนี่ย สวยครับ นี่ก็ถือบอมดักเลย ชิวๆเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย อุ้ย <laughs> หลังมาชิบหายแล้ว ไม่ดูหลังให้เพื่อนเลยอะ แล้วฝั่งเขาเป็นบอมม่วงด้วยครับทุกคน ชิบหายทีมผมละ เฮ้ย สวย อุ้ยชนะได้ไงวะเนี่ย <laughs> บอมม่วงปะทะปืนกล What the fuck ชนะได้ไงวะ โอเคครับ ไปกันต่อครับทุกคน อุ้ย เอ้าทำไมทำเงี้ยน้อง อ๋อทำไมวิ่งไวขึ้นเหรอ อ่ะ นี่อันนี้ก็แล้วกันนะครับปึ๊บ อะไรเนี่ย ปีกอะไรบักวะ โอเค เราจะเข้าโกนะครับทุกคน ไปครับ เฮ้ย โอ้โหถือบอมมาละ เอ้า จิบหาย ยิงโดนไปเม็ดหนึ่งมันไม่ตายอ่ะ คนที่เขาวิเกาะไว้โคตรเกรียนเลยวะ แม่งเกรียนกว่าเราอีกนะครับ เราจะมาเกรียนเขาแม่งโดนเกรียนกับ what the fuck อะไรครับเนี่ย เราไปยาวนี่หว่านะครับ ต้องใช้ระเบิดหมูช่วยนะครับจริงๆ เฮ้ย อะไรวะนั่นอ่ะ คลิปนี้ได้ยิงไม่กี่นัดเองอะ ฝั่งหนูเขาเล่นดีมากเลยครับ เออ ก็แลกกันไปดิ เพื่อนเราก็สู้นะเว้ย เรียบร้อย แตก แตกหมด แตกหมด โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ เก็บหมดโชว์ไปดินะโชว์จังหวะหล่อๆไปดิ เรียบร้อยครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน